สวัสดีครับคุยทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์กับ Shutterok นะครับวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอเบื้องต้นด้วย DSLR นะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าระบบการถ่ายแล้วก็การใช้งานนะครับเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนเนี่ยทำกันยังไงนะครับ ครับในส่วนของตอนที่สามเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอเพื่อส่งขายไมโครสต็อกนะฮะซึ่งระบบเนี่ยเราจะมาคุยกันก่อนว่าเอ๊ะมันมีระบบอะไรบ้างนะฮะซึ่งวันนี้ผมเองก็เตรียมนะครับในบอร์ดตรงนี้มาเห็นแล้วนะฮะข้างหน้าที่เห็นนะครับปัจจุบันนะครับในการถ่ายวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับคือระบบเรียลไทม์นะฮะ แล้วก็ไอ้สองคือแบบ นี่ time lapse นะฮะโอเคเรามาดูกันก่อนว่าระบบเรียลไทม์กับ time lapse จริงๆแล้วมันก็คือวิดีโอนะฮะเหมือนกันเลยนะครับในการที่เรามาส่งขาย Microstock อะไรอย่างเนี้ยเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเรียลไทม์เนี่ยมันเป็นระบบการ อัดบันทึกแบบ ระบบเวลาจริงนะฮะซึ่งจะเก็บภาพและเสียงนะครับเข้าไปในณขณะนั้นที่เราถ่ายนะครับสำหรับ Time Lapse นะฮะก็คือเป็นการเก็บภาพนะฮะแต่ละช่วงเวลาช่วงเวลาช่วงเวลานะครับเพื่อย่นย่อนะครับวัน เดือนปีนะครับย่อให้เหลือแค่นาทีและวินาทีนะครับซึ่งเป็นระบบที่ถ่ายในช่วง interval เขาเรียกว่า interval นะครับเป็นช่วงเวลาช่วงเวลาช่วงเวลานะครับด้วย DSLR แบบนี้นะครับผมอ่ะวันนี้แต่ผมไม่ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับ time lapse นะฮะอันนี้ว่าออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ <laughs> เอาไว้ อี พี ถัดไปครับมันเยอะจริงๆครับก็เรามาคุยกันก่อนนะครับอ่ะ การถ่าย real time เนี่ยมาคุยกันก่อนว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะฮะนี่เลย ระบบ PAL นะครับ ระบบ PAL นะครับก็เป็นระบบที่ใช้ใน แถบยุโรปนะฮะซะส่วนใหญ่นะครับหรือว่าประเทศอื่นๆจริงๆก็จะมี ซีแคม ด้วยแต่ว่าผมไม่เอามาคุยเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีแค่สองระบบเท่านั้นที่นำมาคุยนะครับซึ่ง frame per sec มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดเก้าแปด นะฮะหรือว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดอีกทีนะครับมาอีก ระบบหนึ่งก็คือ NTSC นะครับนี่ ลองจับดูที่กล้องแล้วนะฮะแล้วก็ลองไปปรับหน่วยระบบแต่ละตัวนะครับเพราะว่าอันนี้ผมมีอยู่แค่ Canon อย่างเดียวนะครับนะก็ไปดูว่าระบบที่เราใช้เนี่ยเป็นระบบไหนนะครับแล้วก็ NTSC ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะฮะที่ ใช้ในที่ อเมริกาแล้วก็ ญี่ปุ่นนะครับและสอง สองประเทศนี้นะส่วนใหญ่นะฮะก็ frame rate มันก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับหรือว่าอยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับนะฮะก็สองระบบเนี่ยที่เอามาใช้ในส่วนของ Microstock นะครับตรงนี้นะฮะ ครับสำหรับที่เป็นสองระบบเนี่ยเรามาคุยกันก่อนว่าเอ๊ะ พวก frame per sec มันคืออะไรครับอ่า frame per sec เนี่ยผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ เราเคยเห็นไหมว่าเวลาตอนสมัยเราเด็กๆนะครับ เราก็วาดรูปพวกคนแบบเนี้ยอ่าแบบนี้ แล้วก็มีคนวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยเป็นทีละเฟรมทีละเฟรมนี้เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ มีการกระโดดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับปื๊ดนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เห็นเนาะผมคิดว่าทุกคนก็เห็นแบบนี้นะฮะซึ่ง การที่เราถ่ายแบบ real time นี่ก็เหมือนกับว่า ภายในหนึ่งวิเนี่ยมันเก็บภาพมาทีเดียวปื๊ดสามสิบเฟรมเลยนะฮะซึ่งสามสิบเฟรมเราบอกเลยว่า มันเร็วมากนะฮะแต่ถ้า time lapse เนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไว้ผมมี detail อะไรเดี๋ยวผมค่อยลงไป detail ของ time lapse นะฮะก็ พวกที่เป็นภาพอย่างเงี้ยมันจะพอเราจะวาดออกมาเนี่ยก็เหมือนกับวาดออกมาทีเดียวสามสิบรูปการ์ตูนนะฮะภายในหนึ่งวินาทีนะครับผมก็เหมือนกับว่า เราถ่าย real time อะไรประมาณนั้นนะครับเป็นการเก็บระบบภาพและเสียงรวมกันนะครับเป็นวิดีโอ นะครับหนึ่งวิดีโอนะครับก็ลองคิดดูว่าถ้า เรา ห้าวินาทีเนี่ย ถ้าเกิดใช้ระบบ NTSC นะครับ มันจะต้องใช้เท่าไหร่กี่เฟรมครับ นะฮะก็หนึ่งร้อยห้าสิบเฟรมถูกไหมฮะเพราะว่า NTSC เนี่ยมันระบบ frame per sec เป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบเฟรมนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราต้องการห้าวินะครับมันก็หนึ่งร้อยห้าสิบเฟรมถูกไหมครับอ่าถ้าเป็นระบบ PAL ล่ะ มันก็ คูณห้าเข้าไปนะครับก็ตามนั้นนะฮะก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเฟรมนะฮะก็ เราต้องเข้าใจก่อนว่าระบบของเฟรมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ง่ายๆครับที่ผมแสดงให้แสดงให้ดูนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะฮะอ่ะต่อมานะครับผมเข้ามาในส่วนของ เรื่องถัดไปดีกว่านะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นการเซตค่าในส่วนของ DSLR นะครับว่าเราจะเซตค่ายังไงเป็นลักษณะของระบบมันดีกว่านะฮะ อย่างแรกนะครับในการย่นย่อที่ผมต้องการ บอกเพื่อนๆนะครับว่าเอ๊ะเราต้องการทำวิดีโอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ เราต้องปรับวิดีโอของเราเนี่ยทุกครั้งนะครับ DSLR นะครับมันก็จะมี ปรับไปที่นะครับนี่ นะครับรูปร่างของ วิดีโอนี้ครับปรับสับสับสวิตช์ไปก่อนนะฮะแล้วจากนั้นนะครับอันที่สองคืออะไรครับนี่เลย ต้องเป็นโหมด M เท่านั้นนะครับในการถ่ายวิดีโอนะครับเพราะว่ามันจะช่วย control ทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการจริงๆนะครับเพราะว่าโหมดวิดีโอเราต้องโหมดวิดีโอในส่วนของ Real Time เนี่ยเป็นส่วนที่เราต้องการปรับทุกอย่างรูรับแสงเนี่ยมันต้องขึ้นตรงกันเยอะมากนะครับอาจจะไม่เหมือนกับการถ่ายภาพนะฮะซึ่งโหมดต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับโหมดต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเลือกได้เยอะแยะมากมายนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น เราถ่ายวิดีโอด้วย DSLR เนี่ยมันจะมี โหมดหนึ่งที่เราต้องท่องให้ขึ้นใจก็คือเป็นโหมด M เท่านั้นนะฮะนี่นะครับ อ่าถัดมานะครับเรามาดูนี่นะครับ shutter speed นะครับที่จะลืมไม่ได้นะครับ shutter speed นะครับ นะครับเราต้องดูนะครับว่าระบบ PAL เนี่ย ที่เห็นตรงนี้มันจะ มันจะมีสูตรอยู่ก็คือ นะครับหนึ่งวินาที หารด้วย เฟรมแต่ระบบนะฮะแล้วคูณด้วยสองนะครับเข้าไปมันจะเป็นในส่วนของ speed ที่อ่า speed ที่เหมาะสมนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็น NTSC ก็ต้องเป็นหนึ่งทับหกสิบนะฮะนะครับถ้าเป็น PAL ละก็เป็นหนึ่งทับห้าสิบนะฮะในการปรับ speed shutter นะครับผมถามว่าปรับต่ำมาได้ไหมได้ครับอย่างเช่น Canon เนี่ยมันปรับลงมาได้แค่หนึ่งทับสามสิบนะฮะ อาจจะเพิ่มเป็นหนึ่งทับหนึ่งทับร้อยก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ งานที่เราต้องการใช้แต่ speed ยิ่งเยอะนะครับ วิดีโอออกมาเนี่ยมันจะ มันจะได้วิดีโอที่แข็งๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า speed ต่ำๆนะฮะมันจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันเหมือนกับ เบลอๆเหมือนกับว่าพลิ้วๆมากเกินไปไม่อาจจะไม่ ดูแล้วอาจจะดูแล้วขัดๆนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ตามที่สูตรเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของหนึ่งทับ frame rate คูณด้วยสองนะครับก็ประมาณนี้ฮะอาจจะไม่ต้องท่องขนาดนี้ก็ได้ เราอาจจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เรามาดูถัดไปดีกว่านะ อันที่สี่ก็คือเราต้องดูอะไรครับนี่เลยครับ aperture นะครับ aperture ก็คือรูรับแสงของเรานะฮะซึ่งรูรับแสงเนี่ยเราต้องปรับนะฮะเห็นไหมครับรูรับแสงถ้าเกิดว่าเรามีเลนส์ห้าสิบมิลแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นเลนส์ เลนส์สว่างนะฮะเขาเรียกว่าเลนส์สว่างแบบนี้นะครับสามสิบห้ามิลแบบนี้นะฮะเป็น Sigma Art แบบนี้นะฮะก็ทำให้เราถ่ายวิดีโอได้ Deep of Field ค่อนข้างเยอะมากนะฮะก็ถือว่าเป็นการใช้ f-stop ได้คุ้มค่านะครับผมก็เราต้องดูว่า f-stop ของเราเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น เอฟ หนึ่งจุดสอง เอฟ หนึ่ง F เอฟ หนึ่งจุดสอง เอฟ หนึ่งจุดสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เอฟ สองจุดแปด ห้าจุดหก นะครับ เอฟ แปด เอฟ สิบหก ยิ่งรูรับแสงยิ่งเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้ คลิปของเราเนี่ย มันไม่มี Deep of Field ก็คือมันชัด ชัดลึกนะฮะมันเห็นวัตถุทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่ารูรับแสงที่มันกว้างๆนะฮะมันจะทำให้เกิด เบลอๆนะฮะ bokeh ฟุ้งฟิ้งนะฮะก็ พวก Microsoft เนี่ยก็ค่อนข้างชอบในส่วนของนี้มากก็คือมี bokeh หรือว่ามีส่วนของแสงไฟ flare อะไรมาต่างๆเนี่ยเขาชอบมากนะครับผมอ่าเรามาดูถัดไปดีกว่านะครับ อ่าอันถัดไปเนี่ยผมขอเน้นนิดนึงก็คือเรื่องของ ไอ เอส โอ นะครับเห็นไหมฮะ ไอ เอส โอ นะครับ นี่ทำไมจะต้อง ไอ เอส โอ เพราะว่าเราปรับ รูรับแสงทุกค่าเนี่ยมันได้แล้วนะฮะแต่ว่า แสงมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีเหมือนกับที่ผมอัดตอนนี้มันค่อนข้างจะมืดผมก็ นำในส่วนของ L ไฟ แอล อี ดี อะไรขึ้นมานะครับ มาใช้งานนะครับผม อ่ะก็ ไอ เอส โอ นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เราก็ต้องดันขึ้นมาให้มันสูงนะครับสำหรับ Full Frame นะฮะก็ก็สามารถที่จะดันไปได้ถึงที่ผมใช้อยู่เนี่ย ห้า ดี Mark ทรี มันดันเยอะอยู่ สเปคมันถึง หก หนึ่งพันหกร้อย นะฮะพอ จริงๆ แปดร้อย มันก็เริ่มมาแล้วล่ะ มันจะมีเกณฑ์มีน้อยอะไรมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไม่ต้องปรับนะฮะ แต่จำเป็นก็ต้องปรับก็ต้องปรับนะฮะ แต่ถ้าต้องดูว่า เป็นกล้องแบบไหน เป็นกล้องตัวคูณหรือเป็นกล้อง full frame เป็น full frame เนี่ย โอ้สบายครับ สามารถดันได้ถึง แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย ก็ยังพอได้นะฮะ สามพันสองร้อย นี่เริ่มมาแล้วครับ น้อยกระจายครับอาจจะต้องใช้พวกซอฟต์แวร์อะไรเข้ามาช่วยนะครับผม อ่ะ ถ้าไม่ได้ตรงนี้นะครับ ก็ต้องปรับใหม่นะครับสองอันเนี้ยต้องปรับใหม่เลย speed shutter กับไอ้นี้นะครับ ก็คือรูรับแสง แต่ส่วนใหญ่ผมจะไปช่วยไปใช้ในส่วนของรูรับแสงส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเรามีเลนส์สว่างนะครับ ใครมีตังก็ใช้เลนส์สว่างนะครับผม อ่า โอเคครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเลนส์ถ้าเกิดเราไม่มีจริงๆนะครับ เราก็ใช้พวกเลนส์ kit สิบแปด ห้าสิบห้า นะครับ หรือว่า สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า อะไรที่ผมบอกตั้งแต่คลิปตอนที่สองนะครับ ก็สามารถใช้ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ไปเปลืองตังอะไรขนาดนั้น แล้วก็เราไปหาแสงธรรมชาติมาถ่ายดีกว่าก็โอเคนะครับ อ่า อ่า แล้วก็ถัดไปนะครับ เรื่องของนี่เลย White Balance นะครับ White Balance นะครับ นี่มีความสำคัญจริงๆครับ ซึ่ง White Balance เนี่ยมันมีเยอะ หลายตัวด้วยกันนะครับ ซึ่ง White Balance เนี่ยมันจะเป็นค่าเควินต่างๆนะครับ White Balance ก็จะมีอ่าครับ Auto White Balance นะครับ นะครับ Daylight Shade นะครับ Cloudy นะครับ แล้วก็ Tungsten White Fluorescent Light นะครับ Flat นะครับ แล้วก็ Custom นะฮะ หรือแม้กระทั่งที่จะเป็นในส่วนของ Color อุณหภูมิมันซึ่งปรับได้ถึง หมื่น นะครับ สองพันห้าร้อย ถึง หมื่น นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ลองไปปรับดูนะครับว่าเอ๊ะ White Balance อะไรที่เราต้องใช้จริงๆนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ เราพอได้แล้วนะครับ อ่า ถัดมานะครับก็คือเราเซตค่ากล้องนะฮะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ Picture Style นะครับ Picture Style ก็มีความสำคัญในการ ในการถ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก่อนที่เรามาเซตค่านะครับ ต้องเซตค่าพวกนี้ให้เรียบร้อยแล้วให้ดีก่อนนะครับ ซึ่ง ที่ผมบอกเนี่ยมันจะมี Picture Style มันมีเยอะมากนะครับ Picture Style นี้ก็จะมีส่วนของ Auto Standard Portrait Landscape นะครับ Nature นะครับนะครับ อ่า Faithful แล้วก็ Monochrome นะฮะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี สี ลักษณะของโทนสีมันไม่เหมือนกันนะฮะ เราก็ต้องไปปรับในส่วนของภายในของมันเองนะครับ ว่าเอ๊ะเราต้องการโทนสียังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ไม่ควรปรับเป็น auto โดยเด็ดขาดนะฮะ ซึ่งมันพอปรับเป็น auto เนี่ยมันจะมั่วมากเลยฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยนในตรงนี้ได้นะครับ ก็เข้าไปแล้วกด setting อ่ากด info นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมมานี้ก็เข้าไปนะครับก็กดเซตนะฮะ กดไปที่ info นะฮะนะฮะกด info ปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะมาแล้วก็จะมีพวก sharpen อะไรต่างๆนะฮะ contrast อะไรต่างๆ เราไปปรับเอาเองนะครับแล้วว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือการ setting เบื้องต้นของ DSLR นี้นะครับอ่ะผมมีคาถาคาถาหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเคยเขียนไว้แล้วล่ะว่าคาถาเนี่ยมันใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ในการออกศึกหรือว่าเอาไปใช้อะไรต่างๆได้ครับ ก็คือคาถานี้ครับ Swift นะครับ ไม่ใช่ Suzuki Swift นะฮะแนวนะฮะก็จะเป็นอะไรครับ S นะฮะ เวลาเราจับ DSLR ขึ้นมานะฮะท่องคาถานี้ครับ Swift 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 อ่า มันจะช่วยเราเยอะ Swift คืออะไรครับ S แรกก็คือนี่ครับ Speed นี่นะครับ อันที่สองคืออะไรครับ ให้ทายเอาทายมาเร็ว <laughs> เป็นนะครับ white balance นะครับ นี่ครับอ่าแล้ว I นี่คืออะไรครับ ไอ เอส โอ นะครับ นี่นะครับ ไอ เอส โอ ตั้งกระดาษเรียบร้อยเลย นี่ ไอ เอส โอ นะครับ อ่าแล้วมา F นั่นคืออะไรครับ F stop นะฮะ ก็คือ aperture นั่นเอง แล้วสุดท้ายครับก็คืออะไรครับ T เนี่ยอาจจะเดาไม่ออกนะครับ ผมย่อไปเป็นคำว่า picture style ก็คือตัว T style นะครับ นี่ครับ Swift นะครับ Speed White Balance ไอ เอส โอ F stop Picture Style ท่องให้ขึ้นใจนะครับในการนำมาใช้นี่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 เลยนะครับ เพื่อที่จะมาก่อนที่จะมาถ่ายวิดีโอเพื่อส่งขาย Microstock เช็คให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะถ่ายจริง เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมพามาในส่วนของระบบการถ่ายว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะฮะเข้ามาในส่วนของระบบนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องระบบก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราจะต้องวางแผนในการทำระบบถ่าย Microstock เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ ขั้นตอนเตรียมตัวคอนเทนต์นะฮะ prepare content ก็คือเราต้องเช็คนะครับดู portfolio นะครับหรือว่าของใครก็ได้แต่ไม่ได้ copy นะฮะให้ดูแนวสไตล์ที่เราอยากจะได้นะครับแล้วก็ดูคอนเทนต์ที่เราต้องการถ่าย ทุกอย่างก็ต้องเตรียมพร้อมก่อนที่จะมาทำในเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองคืออะไรครับ นี่เลยครับพอเราได้คอนเทนต์ที่เราต้องการแล้ว เราต้องเตรียม เราต้องมาเตรียม prop ต่างๆ พวกไฟ อุปกรณ์ โมเดล เอกสารนะครับ หรือแม้กระทั่งเตรียมสถานที่อะไรต่างๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีความสำคัญนะในขั้นตอนที่สองนะฮะนะครับ เราถัดมานะครับก็เป็นอะไรครับ พอเราเตรียมได้เรียบร้อยนะฮะก็มาในส่วนของ นี่ การเซตไฟ อันที่สามนะครับก็คือเป็นส่วนของไฟนะครับ lighting นะครับ แล้วก็ทดลองในการถ่ายลองถ่ายดูนะฮะซึ่งตัวนี้เราจริงๆเราก็สามารถใช้แสงธรรมชาติก็ได้นะครับ Windows Light หรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าจะเป็นแสงที่ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ แสงไฟ แอล อี ดี ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราถ่ายนะครับนะมันก็จะทำให้ส่วนของคลิปของเราเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับ เราใช้ตอนนี้ปัจจุบันนะครับใส่แสงไฟ แอล อี ดี เนี่ยก็จะมีขายในทั่วๆไป นะครับ ในท้องตลาดนะครับ ในทั่วๆไปนะครับอันนี้ผมเปิดไฟเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงครับเป็น แอล อี ดี นะฮะเห็นไหมครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าผมปิดนะนี่ ไหนเอ่ย นะฮะเห็นไหมครับไฟมันก็จะหายไปนิดนึงก็คือเป็นไฟที่ว่าเป็นนะครับว่า fill ในส่วนของไฟนะฮะแสงไฟอ่ะผมเปิดมาเห็นไหมฮะแสงมันก็มีมิติมากขึ้นเห็นไหมฮะ อ่าซึ่งอ่ามันมี แอล อี ดี อยู่ข้างหน้าของผมข้างบนนะฮะก็คือเป็นการเบาขึ้นไปข้างบนนะฮะแต่ถ้าเกิดต้องการมิติมากขึ้นเราอาจจะเปิดเปิดไฟบิวเข้ามานะฮะแสงเราก็เห็น ลักษณะของมิติของหน้าเรามากขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือการจัดแสง จัดไฟอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีงบก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรแพงๆเราใช้แสงธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดครับผมแล้วก็ใช้รีฟง reflect อะไรก็ได้นะครับในส่วนของ ตอนที่สาม อันที่สี่นะครับนี่มาคุยกัน เมื่อเราลองวิดีโอเรียบร้อยแล้วก็ทำการ ถ่ายวิดีโอ นะครับถ่ายวิดีโอนะครับซึ่ง การถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็ตามงบนะครับหรือว่าเราใช้ในส่วนของ ขาตั้งกล้องนะฮะซึ่ง พวก production อะไรต่างๆส่วนใหญ่กล้องนะฮะมันพวกวิดีโอเนี่ยจะใช้ขาตั้งกล้องส่วนใหญ่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะถ่ายด้วยมือก็สามารถถ่ายได้แต่ว่าต้องกั้นหายใจนิดนึงนะ อะไรประมาณนั้นนะฮะหรือว่าจะใช้ในส่วนของสาย strap อันนี้นะฮะ นะครับของ ค่ายทิกดีไซน์นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการ อ่า นี่ครับ นะครับเป็น strap แบบนี้ก็ได้นะครับเราก็ทำการเนี่ยฮะ ยันมันแล้วก็ถ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็เหมือนกับ rig นะฮะ อ่าเป็นเหมือนกับ rig นะครับกดให้แน่นๆแบบนี้นะครับหรือว่าตั้งเป็นคอได้อะไรก็ได้นะก็สามารถ pan ได้แต่อันนี้ก็ไม่นิ่งมากเท่าไหร่นะครับก็คือเราไว้ถ่ายแบบประมาณว่า แบบเร็วๆประมาณนั้นนะฮะก็ถือว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับในการถ่ายอ่ะผมเก็บกล้องซะละอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูแล้วหลังจากที่เรา production แล้วนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะไป ถ่าย ในคอนเซปต์อื่นๆนะครับ ต้องตรวจเช็ควิดีโอก่อนทุกๆครั้งนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าเอ้ยแสงไม่ได้ หรือว่าไอ้ contrast มันจะจัดไป หรือว่าแสงมัน burn ไป เราก็มาดูได้นะครับ เอ้ยมันมีเสียง หรือว่ามีอะไรที่รบกวน หรือว่ามีมีมืออะไรเข้าไปนะครับ ใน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  production ของเราก็คือว่าในคลิปของเรา ก็ให้ลองถ่ายใหม่นะครับ เพราะว่าบางสถานที่เนี่ยเราอาจจะกลับไปไม่ได้อีกแล้ว หรือว่า โมเดลเนี่ยมันอาจราคาแพงหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าสถานที่เนี่ย อาจจะไม่มีเวลากลับไปแล้วขนาดนั้นนะฮะให้ตรวจเช็คให้ดีก่อน แล้วก็ ก่อนที่จะไปถ่ายคอนเซ็ปต์อะไรอื่นๆนะครับผมอ่านี้ไปอีกอันหนึ่งนะครับ อ่าแล้วมาอีกอันหนึ่งอะไรครับ นี่ พอ นี่นะครับอ่านี่เลย อ่ะนี่มาตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ได้เราเช็คไม่ได้แล้ว มันมีปัญหา reject นะครับ มาเช็คที่ไฟ แล้วก็เช็คที่ production เรามันมีอะไรที่มันมีแปลกผิดพลาดอะไรหรือเปล่าก็มาเช็คนะฮะแล้วก็ไป ถ่ายใหม่ ถ่ายเสร็จปุ๊บก็มาเช็คอีกทีนะฮะ อ่ะนี่นะครับคือการ step ของมันนะฮะ พอถัดมาแล้วก็ กลับมาบ้านนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการ save ไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยมันมีค่ามาก ยิ่งกว่าขุมทรัพย์นะฮะ บางคลิปเนี่ยขายได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วราคาค่อนข้างดีหลายหมื่น บางคลิปอาจจะเป็นแสนก็ได้นะครับ ซึ่งวันนั้นมันเป็นขุมทรัพย์ดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้นแล้วการ backup ของเราก็คือต้อง backup ไว้สองที่ นะครับ backup ไว้สองที่นะครับสำหรับคลิปที่เราคิดว่า ไม่ต้องคิดว่าคลิปคิดว่าดีครับ save ไว้ก่อนนะฮะ ก็ต้อง save backup ไว้สองที่นะครับ เพราะว่าผมโดนมาแล้ว ผมโดนมาแล้วจริงๆ เครียดจริงๆครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับไปใช้ได้อีกแล้วนะหนึ่งเทนะครับ ซึ่งหนึ่งเทนะครับ ผมบอกเลยว่าหนึ่งเทนะ เงินที่คุณเสียไปเนี่ย กับการซื้อฮาร์ดดิสก์เนี่ย มันถูกกว่าการกู้ การกู้ข้อมูลนะฮะ การกู้ข้อมูลเนี่ยหนึ่งเทอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะ ซึ่งฮาร์ดดิสก์ของคุณที่ซื้อมาเนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันนะฮะที่ผมซื้อนะครับ สามเทนะฮะ ลูกหนึ่งแค่สามพันกว่าบาทเอง รวมกันแล้วประมาณเจ็ดพันสองลูกนะฮะ ยังไม่ถึงหนึ่งหมื่นเลย นะฮะ เราก็ซื้อ back ไว้สองที่อุ่นใจที่สุดนะครับ ซึ่งเราอาจจะซื้อ เอ่อเป็นแบบ เอ่อ ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นลักษณะฮาร์ดดิสก์ที่มีไฟเลี้ยงอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเอ้เราจะต้องต้องไงแต่ให้ save ไว้สองที่นะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เก็บให้ดีนะครับว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยเอ่อมันมีค่ามากเลยนะฮะแล้วก็ ถ้ามันเสียนะทำให้เราเสียใจไปทีหลังนะฮะทำไมผมต้องคุยเรื่องนี้นานๆแล้วก็มาแชร์ดีกว่าว่าเอ้ผมเจอปัญหาจริงๆครับ จริงๆครับ อย่า อุ่นใจกับฮาร์ดดิสก์ของคุณ เพราะว่ามันกลับมาไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เรามาคุยอันอื่นก่อนดีกว่า ต่อไปนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ edit นะฮะ นี่ edit ครับ พอเราได้เซฟแล้วเรานำมา edit นะครับ edit ด้วยโปรแกรมอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะฮะ ซึ่งผมเองก็มี tutorial อะไรหลายๆอย่างนะฮะ อ่าอย่างเช่นพวก เอ อี นะครับ Premiere Sony Vegas อ่า DaVinci นะครับ อ่า Final Cut Pro นะครับ แต่ผมมีอยู่แค่สองโปรแกรมนะฮะ ก็คือ เอ อี กับ อ่า Premiere นะครับ ติดตามใน channel ผมก็ได้นะครับ ผมจะมีอะไรออกมาเยอะแยะเลย แต่ช่วงนี้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอส่วนใหญ่ช่วงหลังก็เริ่มจะไม่ค่อยมีในส่วนของคลิปอะไรต่างๆ แต่ก็จะมีนะฮะ ก็จะถ้าเกิดว่ามีผมก็จะทยอยทำออกมาในการแชร์ประสบการณ์ดีกว่า แชร์ประสบการณ์ในใช้โปรแกรมดีกว่า ดีกว่าเก็บไว้คนเดียวนะฮะ ก็แชร์ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอะไรครับ เมื่อเรา edit ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ edit ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เช็ควิดีโอด้วย <laughs> เพราะว่าวิดีโอของเรานะ ผมบอกเลยว่า บางคลิปนะฮะ เราใช้ในส่วนของเอ่อ stabilizer ของ ไอ อี นะครับ มันขึ้นมาเป็นแถบอย่างนี้เลยฮะ โอ้ย ลองต้องเช็คนะครับ พอเราอัพคลิปไปปุ๊บ โอ้ย มาดูอีกทีนึง ตายแล้ว อัพคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แถบนั้นมันขึ้นมาเป็นแบบลางๆนิดนึง เป็นคล้ายๆแบบลักษณะของ warp warp stabilizer ฮะ เซ็งเลยครับ เราต้องมานั่งทำใหม่อะไรใหม่ เพราะฉะนั้นแล้ว ขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องตรวจเช็คนะครับ ทำคลิปเสร็จแล้วเราก็มานั่ง space bar เช็คดูว่าไอ้ไอ้คลิปมันมีปัญหาหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอัพโหลดเสร็จปุ๊บ โอ้โห ถ้าเป็น สี่ เค นะ โอ้โห ตายเลยครึ่งชั่วโมงครับ โอ้โห นานจริงๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็คือสำคัญจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าเช็คแล้วต้อง จัดการให้เรียบร้อยนะครับ เช็คมันก่อนเลย ไปที่เก้าครับ นี่สุดท้ายแล้ว อันนี้ก็สำคัญครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์ถูกไหมฮะ เพราะว่าเราทำมาก็คือต้องการตังค์มันก็คืออัปโหลด ใส่ keyword แล้วก็สุดท้ายก็คือ submit นะฮะ เพราะว่าไม่มีขั้นตอนนี้จบครับ เพราะว่า ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะทำให้เราได้ตังค์หรือไม่ได้ตังค์ด้วยนะฮะ ในการทำ Microstock ด้วย DSLR แบบนี้นะครับผม จริงๆมันก็จะมีในส่วนของ โทรศัพท์นะฮะ แต่ว่า อี พี พวกนี้ตอนพวกนี้มันจะอาจจะเยอะไปนะครับ เพราะว่านี้ผมก็เลยมาคุยคอนเซปต์ ให้กับเพื่อนๆก่อนว่าการใช้ DSLR เพื่อถ่ายส่งขาย Microstock เป็นมีคอนเซปต์ในการถ่ายยังไงได้อย่างไรบ้างนะฮะ เพื่อที่ให้ ทราบในส่วนของการใช้งานเบื้องต้น แล้วก็ บทเรียนอะไรต่างๆสำหรับ การถ่าย Microstock ที่ผมเคยทำมานะครับ ก็คือเป็นการแชร์ดีกว่านะว่าเป็นอย่างไร ก็คือเรามาคุยกันในนี้ดีกว่านะว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอะไรคอมเมนต์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ เป็นกันเองนะครับ ผมเองไม่ได้อะไรซีเรียสอะไรมากในในตรงนี้นะครับ ก็ผมเองก็มีความรู้ ไม่ได้ว่ามากอะไรมากมายนะครับ ก็คิดว่าเป็นการถ่ายทอด ประสบการณ์อะไรมากกว่านะครับ แล้วก็มาแชร์ว่าเอ๊ะเราขั้นตอนทำยังไงอะไรยังไงนะเพื่อเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆนะครับ อ้อนะครับ ผมก็มีอีกส่วนหนึ่งที่จะมาขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของการระดมทุนสร้างอาคารเย็นศิระสามเพื่อผู้ป่วยยากไร้นะฮะซึ่งปัจจุบันนะครับก็ยังต้องการเม็ดเงินนี้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับในการทำ ในการทำอาคารเย็นศิระสามนะฮะตอนนี้ก็คือ การที่เกิดโครงการสามสถาบันวิ่งปั่นปันน้ำใจเนี่ยยังได้แค่เม็ดเงินที่เอามาสร้างในส่วนของการตอกเสาเข็มเท่านั้นเองครับตอนนี้คือยังต้องการเงินค่อนข้างจะเยอะมากนะครับแม้กระทั่งรัฐบาลจะช่วยแล้วก็ยังต้องการในการซื้ออุปกรณ์หรือว่าสร้างอาคารอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งนอกจากที่เราจะต้องมาช่วยกันนะครับในการสร้างอาคารเย็นศิระเนี่ยเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคมะเร็งผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังนะฮะการบำบัดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากมายเช่นการฉายแสงผู้ป่วยที่ต้องการยาเคมีนะครับบำบัดนะครับฝังแร่นะครับรอรองรับในการผ่าตัดนะครับพบแพทย์ตามนัดนะครับซึ่งจะมีญาติญาติอะไรเข้าไปเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีอาคารหนึ่งกับอาคารสองแต่บอกเลยว่า รองรับผู้ป่วยได้แค่ห้าร้อยคนครับน้อยมากจริงๆฮะอาคารเย็นศิระสามเนี่ยก็จะช่วยในการรองรับ ผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผม นะตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการบริจาคนะฮะก็เห็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บัญชีบริจาคนะฮะแล้วก็ชื่อของบัญชีก็คือ ชื่อของบัญชีก็คือผู้ป่วยอาคารเย็นศิระ มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับซึ่งจะเป็นบัญชีนี้นะครับก็ใครที่ต้องการอยากจะได้เสื้อด้วยนะครับก็ ทางมอเนี่ยเขามีเสื้อหลายๆแบบด้วยกันนะครับเป็นเสื้อ ทีเชิ้ตเสื้อโปโลแล้วก็เสื้อจักรยานสามารถที่จะบริจาคตามกำลังที่เรามีนะครับอย่าลืมนะครับในการระดมทุนสร้างอาคารเย็นศิระสามเพื่อผู้ป่วยยากไร้นะฮะก็วันนี้ผมก็มีประมาณนี้ในการ แชร์ความรู้ในส่วนของการทำ Microstock นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำคัญก็คืออย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดระฆังด้วยนะครับก็จะมีคลิปทุกสัปดาห์ออกมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็นความรู้อะไรต่างๆนะครับแล้วผมก็จะประชาสัมพันธ์ในส่วนของโครงการการระดมทุนสร้างอาคารเย็นศิระสามเพื่อผู้ยากไร้ด้วยนะครับก็ผมเองก็ผมไมตรีหินจาก Shutterok ดอท คอม ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย